สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมาลองทำปุ๋ยหมักใช้กันเองนะคะ ปุ๋ยหมักที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาทำกันก็จะเป็นเศษใบไม้แห้งค่ะ ส่วนผสมที่โศภิตาจะใช้นะคะก็จะมีแกลบ เป็นแกลบนี่ค่ะ ใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะมีใบไม้แห้งค่ะ ใบไม้แห้งแบบนี้ถ้าเราไม่ช่วยน้องให้ย่อยสลายแล้วเรานำไปปลูกต้นไม้ ก็ จะไม่ดีต่อไม้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเรา ก็มาหมักก่อนที่จะนำเขาไปใช้ค่ะ หลังจากที่เราทำการคลุกเคล้าวัสดุปลูกทั้งสามอย่างรวมกันแล้ว เราก็จะมีตัวช่วยย่อยสลายซึ่งเป็นสารเร่งนะคะ นี่ก็จะเป็นพอดอหนึ่งค่ะ ใช้สำหรับย่อยสลาย เศษใบไม้ ที่แข็งๆค่ะ ส่วนเจ้าพอดอหนึ่งนี้ก็สามารถลองสอบถามตามร้านขาย ปุ๋ยขายอุปกรณ์ จัดสวนนะคะ แต่ที่ทางสวนมีตัวนี้จะได้มาจากกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ที่กรมพัฒนาที่ดินเขาก็จะมีไว้แจกประชาชนทั่วไปสำหรับคนที่สนใจอยากทำปุ๋ยนะคะลองไปสอบถามดูค่ะ ก่อนจะใช้เราก็ศึกษาอ่านรายละเอียดฉลากหลังซองเขาให้ดีก่อนนะคะว่าใช้ยังไงแต่เท่าที่โศภิตาดูแล้วไม่น่าจะยุ่งยากค่ะเรามาลองทำกันนะคะ เราก็ได้เท สารเร่งลงไปในบัวตามฉลากที่บอกไว้ คนให้เขาละลายค่ะคนให้เขาเข้ากับน้ำก่อนที่จะนำไปลดราดบนกองวัสดุที่เราคลุกเคล้ากันไว้นะคะ และตอนนี้เราก็ได้ คนวัสดุ อ่าก็คือสาร พอดอหนึ่งกับน้ำแล้วเราก็จะมาทำการลดราดค่ะ ต้องเกลี่ยกองวัสดุให้กระจายออก ที่เราสามารถลดน้ำ ให้ทั่วถึงได้นะคะ ลดไปค่ะลดให้ชุ่มเลยค่ะ สำหรับวัสดุปลูกที่โศภิตาทำวันนี้ ก็จะเก็บไว้ใช้สำหรับปลูกไม้อโกนะคะโศภิตาก็จะไม่ใส่ พวกปุ๋ยคอกจะไม่ได้ใส่นะคะ จะมีแค่ ใบไม้มะพร้าวสับแล้วก็แกลบ แล้วก็เป็นตัวย่อยสลายก็คือ พอดอหนึ่งนั่นเองค่ะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ลด สารเร่งช่วย ให้เขามีความชุ่มชื้นเสร็จแล้ว เราก็จะ ทำการเกลี่ย มากองค่ะ เพราะว่าพื้นที่เราน้อย เราจำเป็นต้องกองให้เขาเป็นกองสูงๆอะค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการ กองเกลี่ยเขามากอง เพราะว่าพื้นที่ที่สวนมีพื้นที่ที่จำกัดอะค่ะ แล้วเราก็ทำใช้แค่ ไม้ของเราเองนะคะ ลองทำดูค่ะ พอเรากองได้แบบนี้เราก็ หา แต่ทำสวนเราก็จะหาถุงหรือหา วัสดุ ที่เอามาปิด ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก หรือว่า ผ้าใบอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้องเขา โดนแดด แล้วก็ อีกสิบวันเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยว โศภิตาขอหาถุงมาปิด ข้างบนที่มันไม่มิดตรงนี้อีกนิดนึง ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการปิดกอง วัสดุที่เราทำการหมัก มิดชิดแล้ว หลังจากนี้ไปอีกสิบวันเราก็จะมาดูค่ะว่า เขามีอุณหภูมิที่ร้อนหรือว่าเขาย่อยสลายได้แค่ไหน ถ้ายังไงเดี๋ยวโศภิตาก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามเพจ YouTube หรือจะโทรมาสอบถามเกี่ยวกับต้นไม้การทำปุ๋ยทำดินหมักได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด และขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโศภิตา และเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโศภิตา ครั้งหน้าโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอะไร อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ